ตงตง-กฤษกร เกรท-สพล อิน-สาริน อัพ-ภูมิพัฒน์ ภูมิ-ภูริพันธ์ นำทัพรับรางวัล THAILAND DIGITAL AWARDS 2024 ครั้งที่ 5 ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วย Digital Dynamics ต่อยอดผู้ประกอบการไทยสู่ตลาดเอเชีย ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์โดยนายทรงธรรม พลอยกาบทอง ประธานชมรม คุณรัฐ ริมธีรกุล รองประธานชมรมร่วมกับบริษัท Me Style Agency จำกัดโดย คุณปิยนันท์ ทิมโพกลาง เป็นประธานจัดงาน ได้จัดงานประกาศรางวัล สุดยอดบุคคลและองค์กรเกี่ยวกับดิจิทัลในประเทศไทย ครั้งที่ 5 THAILAND Digital Awards 2024 ภายใต้แนวคิด Powering Thailand's Economy with Digital Dynamics
ครับ ครั้งนี้นะครับงาน Thailand Digital Award 2024 เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 5 แล้วครับ ทางผมเนี่ยที่เป็นประธานชมรมน่ะรู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ในครั้งที่ 5 เนี้ยเราได้รับเกียรติจาก ประธานผู้จัดประธานร่วมจัด แล้วก็มีนักแสดงชาวจีน แล้วก็ KOL รวมถึงทีมงานที่มีคุณภาพทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกันทำให้มีงานครั้งนี้เกิดขึ้นครับ ทางผมทาง คุณปอทางคุณแหม่มทางดรภูมิเนี่ยฮะแล้วก็บุคลากรที่ทรงคุณวุฒิอีกประมาณร่วม 50 ท่านนะครับ ได้นัดช่วยกันนะครับ หา reference หาโปรไฟล์แล้วก็คัดเลือกกันนะฮะคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้ผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้มัน make sense กับการเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ครับ
อันดับแรกขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณนะคะKOL Influencer ดาราเซเลบริตี้ทั้งทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานนี้ แล้วก็ขอบคุณในงานช่วงบ่ายที่เป็นงานเสวนาที่เราได้จัดขึ้นแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ
ครับ
งานรอบนี้เรียกว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดจาก 4 ปีที่จัดมา 4 ครั้งที่จัดมา
ใช่ครับ
ของชมรมต้องขอบคุณชมรมนะคะที่ให้แหม่มกับพี่ปอนะคะ
ครับผม
เข้ามาร่วมในการเป็นประธานร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติครับ ที่ได้มาเข้ามาร่วมเป็นประธานร่วมในการจัดงานนะฮะผมในนาม SCG Grand นะครับวันนี้มีโปรเจกต์เรื่องของ MCM แล้วก็มาขับเคลื่อนร่วมกันกับทีมครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ เราศิลปินดาราด้วยครับขอบคุณมากครับ
สำหรับตัวผมนะครับในฐานะคนไทยแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่เมืองจีนเป็นพิธีกรรายการทีวีที่จีนรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ และได้มีโอกาสสัมมนาในช่วงบ่าย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
好，萨瓦迪卡。大家好，我是张楠。这一次呢，能获得这个奖呢，我非常的高兴。然后呢，也希望在未来呢，能够更一步的将中泰文化进行传播，也希望中泰一家亲未来越来越好。
คุณจางหนานะครับเป็นพิธีกรจากสถานีโทรทัศน์ชุกชิงนะครับได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานและได้รับรางวัลในครั้งนี้ แล้วเขาหวังว่าเขาจะเป็นสะพานที่สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นให้สมกับว่าไทยจีนใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกัน ต่อที่คุณจางอี้เซียวนะครับจางอี้เซียว你有什么样的感觉ครับ
ขอบคุณค่ะ大家好，我是张艺潇，因为很开心，每一次都会以这个文化交流大使的身份跟大家见面。那希望在以后的这个日子当中，也可以更加促进两国的一些发展和音乐交流，创作出更好、更多的优秀的音乐作品给大家。
คุณจางอี้เซียวนะครับในฐานะที่เป็นนักร้องเนี่ยและได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยครั้งในฐานะทูตทางวัฒนธรรมที่ได้รับการเชิญจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาในครั้งนี้เธอรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ และหวังว่าจะใช้ดนตรีเป็นสะพานสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นขอบพระคุณครับ
ก็ ในนามของชมรมพัฒนาธุรกิจทรัพยากรมนุษย์นะครับ และบริษัทมีสไตล์เอเจนซี่นะครับ แล้วก็
บริษัท SCG Grand
SCG Grand
ครับรวมถึงบริษัท
ไทยหันปิงค่ะ
ใช่
ไทยหานปิงฮะพวกเรานะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล Thailand Digital Award 2024 ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 5 นี้ จากใจจริงเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ย คัดแล้วคัดอีกจริงๆฮะทุกท่านเนี่ย ไม่ได้มีใครที่มีกรณีพิเศษเลยว่า ทรงคุณวุฒิและคู่ควรกับรางวัลนี้ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจกับงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่รอชมแล้วก็ให้กำลังใจKOL Influencer ดาราที่มารับรางวัลในวันนี้ ก็ไม่อยากจะเสียเวลามากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศด้านในกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็ครั้งหน้าคุยกับพี่ปอว่าอยากทำใหญ่กว่านี้ อยากสนับสนุนชมรมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ครั้งนี้แฟนคลับทั้งหมด 1,800 คน booking เสร็จภายใน 2 สัปดาห์ แล้วก็อยากก็รอบหน้าคิดว่าเราจะทำได้ใหญ่กว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
首先是有点受宠若惊哈，没有想到会有这么多的人。其次呢，我觉得我们肩上的任务更重了，
嗯，更重了。
一定要更加的为我们的中泰交流做出贡献。
เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่เห็นแฟนคลับมาต้อนรับอย่างมากมายขนาดนี้ และรู้สึกว่าการมาในครั้งนี้นะครับทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องเป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้น
因为泰国是一个
ให้ขอบคุณเลย
对，因为泰国人民的热情，还有他们的好客，始终感染着我们。所以呢，每一个中国人可能第一个想到旅游的地方就是到泰国来。所以希望就是以后会两家越来越好，像我今天的衣服一样，紫气东来。
ตัวเขานะครับบอกว่ามาเห็นแฟนคลับที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้มันเหมือนสะท้อนความเป็นไทยอย่างหนึ่งคือเป็นคนอบอุ่นและต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากมาเที่ยวที่เมืองไทยและตัวชุดเขาก็เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างความวัฒนธรรมจีนและดอกไม้งามๆของเมืองไทยครับ